ได้ยังได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว
ยืนตรงนี้ได้นะ
พี่นิงทำอะไรกันอยู่ TikTok กันเหรอโอ้ตายมาก่อนมาก่อนเรามาสอนเขาทำดัลโกน่าคอฟฟี่กันก่อนนะคะเอาใจสายคาเฟ่กันเลยวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการทำนะคะกาแฟสไตล์เกาหลีค่ะดัลโกน่าคอฟฟี่
มารู้จักส่วนผสมกันค่ะ นมสด น้ำตาลทราย ผงกาแฟ ภาชนะใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ใส่ส่วนผสมลงไปในโบก่อนนะคะในภาชนะก่อนนะคะอันดับแรกก็คือการใส่กาแฟค่ะผงกาแฟนะคะ สัดส่วนของเรานะคะสูตรของเราก็คืออัตราส่วน1ต่อ1นะคะวันนี้เราจะทำกาแฟอยู่ที่12ช้อนดังนั้นน้ำตาลก็12ช้อนน้ำร้อนก็จะ12ช้อนเช่นเดียวกันค่ะ น้ำตาลก็จะจำนวน12ช้อนเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำร้อน12ช้อนเช่นเดียวกันค่ะ เติมน้ำแข็งไปเลยก็ได้ นะคะเราก็เติมนมลงไปในแก้วหนูหยิบนมมาเลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูดัลโกน่าคอฟฟี่นะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าว่ามันมีรสชาติอร่อยมากน้อยแค่ไหน เข้มข้นหวานมันเลยค่ะนะคะ อร่อยมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ work from home กันอยู่ใช่ไหมคะสายคาเฟ่ก็ไปคาเฟ่ไม่ได้ทำทานที่บ้านได้เลยค่ะ
ใครที่ชื่นชอบเมนูนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ้ย subscribe ค่ะ
โอเคนะคะแล้วยังไงอย่าลืมติดตามเราในคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ